อ่ะ
น้องฝนลองดูสิครับว่าเลเวลความยาก 1-5 สักเท่าไหร่ตอนนี้
เอาไว้กลางๆแล้วกันค่ะสองแล้วกัน
เอาแบบกินได้นะเอากินได้นะ จริง ๆ แล้วมันไม่น่ายากนะ แต่ต้องชิมก่อน คุณต้องชิมก่อนว่า
จะชิมไหมคะ
มันอร่อยยังไง
ค่ะ
จะได้รู้ไงว่าทำยังไง
จะได้ทราบรสค่ะ จะได้ทราบรสว่ารสเป็นยังไง คุณบีเคทาน
เอาก่อนเลยครับ ผมเอาไม่เอาเอาไม่เอาเดี๋ยว
ผมว่าพิธีกรต้องชิมด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดพี่เจอพริกเนี่ยนะ พี่ต้องอยู่ยาวทั้งคืน เดี๋ยวแกก็ลงไปหล่อแล้วอาชิมก่อนครับ
อืมชิมน้อยจัง
อร่อยไว้ยพี่พี่ตายใคร
ให้ผมเอง
โอ้ตกใจ
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ
แม่เขาอยู่นี่ โอ้โหย
เป็นไงบ้าง
มันช่างอร่อยเลยขนาดนี้
จริงเหรอ
อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อยมากครับ
อร่อย
กินได้
กินได้
ได้ยินได้ยิน
โอเคค่ะ
เราก็ตักแต่หมูแต่กุ้งสิ
น่ารับประทานมาก
เออ
โอเคค่ะ
เลย
ตอนนี้ก็
เมนูนี้นะครับชื่อว่ายำผักกูดนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
จากอาจารย์แพท
เอาทีนี้ น้องจะอยู่ตรงไหนกันเอ่ย
เอาอยู่ตรงไหนดีครับทีมงานนะอยู่ตรงนี้
จะอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้นะ เพราะตรงนั้นอาจารย์ค่อนข้างทำเลอะนะฮะอยู่อยู่แถวนี้แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ทีมงานเราตรงไหนดีครับ ตรงนี้นะ อย่างนี้ดีกว่านะ โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้น
โอเคค่ะ เอาละค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ่ะเชิญเลย.